สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คิมซองจิน นักวอลเลย์ชายเกาหลีใต้ ขวัญใจคนไทยนะครับ ดูเขาจะปลื้มกองเชียร์ไทยแบบสุดๆเข้าแล้วครับ เมื่อแฟนๆชาวไทยคอยส่งเสียงเชียร์ตลอดการแข่งขันนะครับ แล้วก็ส่งของขวัญต่างๆมาให้แบบเยอะมากๆ ล่าสุดซองจินก็ได้โพสต์สตอรี่ไอจีของตัวเองนะครับ เป็นภาษาไทย พร้อมกับภาพของขวัญที่แฟนๆมอบให้ แล้วก็บอกว่าขอโทษที่ไม่ได้ตอบนะครับ ได้รับของขวัญเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืม เสียงเชียร์คนไทยร้อนแรงมาก ครั้งหน้าก็อยากมาไทยอีก ไว้เจอกันอีกนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ และอีกสตอรี่นะครับ เขาก็บอกแบบน่ารักว่า ตอนนี้เขาใช้โปรแกรมแปลภาษาอยู่นะครับ แล้วก็ออกเดินทางพรุ่งนี้เวลา 14 นาฬิกา ถึงดอนเมืองเวลา 4 ทุ่ม นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ความประทับใจของนักกีฬาที่มีต่อเจ้าภาพกองเชียร์ชาวไทยครับ